เป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะครับนะการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ไม่มีอะไรแน่นอนถ้าผลประโยชน์ลงตัวก็จบ นะฮะเชิญเลยครับ ผู้รับเหมาทำบ้านรับเงินไปหมดแล้วแต่ไม่ทำต่อเราต้องฟ้องหรือทำอย่างไรครับอ่านะครับ นะฮะเอ่อนะครับ นะฮะ ผู้รับเหมารับงานไปแล้ว <coughs> รับเงินหมดก็ต้องฟ้องครับ รวบรวมหลักฐานปรึกษาทนายเลยนะครับ นะถ้ายังไม่มีทนายหรือว่าต้องการคำแนะนำก็ลองโทรมาได้นะเบอร์อยู่ที่หน้าจอนะ inbox ก็ได้ครับ นะก็ต้องฟ้องร้องไป แต่ถ้าเป็นลักษณะของการฉ้อโกงก็แจ้งตำรวจจับหรือฟ้องก็ได้นะ นะครับอืมนะครับ นะคนถามก็เยอะ ทานบุฟเฟ่ยังไม่ลงหม้อต้มคืนสินค้าได้ไหมไม่จ่ายค่าปรับผิดกฎหมายหรือไม่ นะครับทานบุฟเฟ่ยังไม่ลงหม้อต้มอืม คือสัญญามันเกิดแล้วนะ นะครับ เราจะไปขอคืนสินค้าไม่ได้ยกเว้นว่าสินค้านั้นมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ นะครับนี่คลินิกตรวจเลือดเทคนิคการแพทย์ถามมา ก็ก็ตอบกันเลยนะครับนะตอบกันสุดๆนะฮะ นะครับก็เชิญนะครับหลายๆท่านเข้ามาก็เรียนเชิญได้เลยนะฮะเดี๋ยวดูสักครู่นะฮะ มีคนโทรอะไรมาเยอะวันๆนึงก็ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยสายนะครับ อืม นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ อืม อะไรต่ออะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับ <coughs> นะครับ นะฮะสบายนะครับ อืมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับนะทีมงานโทรเข้ามานะครับอืม ครับรอสักครู่นะครับอืม เอ่อสั่งมาเลยแล้วเดี๋ยวเธอขึ้นมาเอาเอกสารไปถ่ายอย่างละสามชุดนะผมไลฟ์สดอยู่แต่เข้ามาได้เลย โอเคโอเค นะทีมงานก็มาทำงานหลายคนนะครับเชิญครับจุกรูจุกรูนะครับอ่านะครับอืมนะครับคดีอาญามีอะไรบ้างครับคดีอาญาก็หมายถึงคดีที่มีบทลงโทษทางอาญา โทษทางอาญาก็อยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นมาตราสิบแปดเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นะครับก็มีโทษประหารชีวิตจำคุกกักขังอะไรต่างนี่นี่ตัวบทกฎหมายอาญาถ้าใครชอบก็ไปสั่งซื้อเอา นะเยอะแยะมากมายนะครับสั่งซื้อนะฮะตามห้างตามอะไรมีเก็บไว้เป็นความรู้นะครับการรู้กฎหมายนี่เป็นเรื่องที่ที่ดีครับ นะครับก็เรียนนะครับเชิญนะครับใครสนใจข้อกฎหมายก็เข้ามาเราให้ความรู้ทางกฎหมาย คือปกติผมเนี่ยก็รับจ้างบรรยายสอนหนังสืออยู่แล้ว ก็มีรายได้จากการบรรยายจากการสอนหนังสือเป็นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนะก็เชิญนะครับ นะครับเชิญนะครับอืมอืม นะครับ เอ่ ออืมนะครับนะ วันที่ยี่สิบสองเปิดสภาจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ล้มพลเอกประยุทธ์หรือไม่อ่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปการเมืองไม่มีอะไรแน่นอน นะครับการเมืองไม่มี ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับนะวันนี้อยู่ฝ่ายค้านก็ไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลก็อยู่ฝ่ายค้าน ส่วนใหญ่แล้วนักการเมืองของประเทศเราก็ผลประโยชน์สำคัญที่สุด ถ้าผลประโยชน์ลงตัวมันก็สามารถย้ายข้างอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นฟังคำพูดนักการเมืองก็อย่าไปสนใจนะครับ นะคนอยู่เสื้อเหลืองก็ไปอยู่เสื้อแดงคนอยู่เสื้อแดงก็ไปอยู่เสื้อเหลือง นะ คนเสื้อแดงก็ไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์ คนของพลเอกประยุทธ์ก็ไปอยู่กับพรรคฝ่ายค้าน คือการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะครับนะการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ไม่มีอะไรแน่นอนถ้าผลประโยชน์ลงตัวก็จบถามเข้ามานะครับ นะคำถามอันไหนที่สร้างสรรค์เราก็อ่านจะมีทีมงานคอยคัดมาให้ถ้าสร้างสรรค์นะแชร์ให้แล้วครับคุณเฮียงขอบคุณมากครับนะครับนะนะฮะ บอกวิธีการหาเงินหน่อยครับวิธีการหาเงินนี่ก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถ นะครับก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับบางคนเป็นลูกจ้างช่วงเย็นก็ไปทำงานตลาดนัดไปวิ่งแก๊ป นะครับเป็นนายหน้านะขายของออนไลน์ต่างๆเยอะแยะมากมายตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนั้นก็นะช่วยกันหน่อยนะครับอืมนะครับ จุกรูนะครับอืมนะครับ ถามคำถามเข้ามาเลยนะครับอ่านะครับที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับถามได้ทุกเรื่องเราก็ยินดีที่จะรับฟัง นะครับก็หลายท่านก็ช่วยกันแชร์ขอบพระคุณมากครับ นะครับเกมนะครับ นะครับเชิญนะครับเชิญเชิญได้เลยครับ เชิญเข้ามาครับอืม นะอ่า อืม ครับ เชิญนะครับอืมเชิญทุกท่านเข้ามาได้นะครับ นะฮะขอเสียงจุกรูหยีฮิ้วหน่อยครับจุกรูจุกรูหยีฮิ้วจีฮิ้วอ้าวคุณนันขอบคุณครับอ่า ขอบคุณทุกท่านนะครับอ่านะครับอืมนะฮะขอบ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่นะครับ อืมเชิญนะครับ นะ นะครับแชร์ให้แล้วครับนะครับขอบคุณครับนะ นะครับ เชิญนะครับ ใครที่สนใจเรื่องข้อกฎหมายอืมก็ นะครับเชิญเข้ามาได้เลยนะครับอืม อืม อืมนะครับอืม เชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่าเชิญเลยทุกท่านนะฮะใครมีคำถามมีอะไร นะครับมีเบอร์อยู่ที่หน้า Facebook YouTube นะครับหมายเลขอยู่นะครับก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถาม เอ่อนะครับเอ่อเชิญเลยครับ ถามเข้ามาได้ครับ นะครับอืมขอบพระคุณนะครับอืม เอ่อนะครับเชิญนะครับ อืม เอ่อหนังสือกฎหมายเล่มละเท่าไหร่ประมาณ สองสามร้อย ครับ นะครับเอ่อ นะครับนะขอบพระคุณครับคุณเดชาซันครูดขอบคุณนะครับทุกท่านครับ อ่านะฮะ นะครับ นะก็ คำถามอะไรที่มันสร้างสรรค์เราก็จะมีทีมงานคัดมานะครับนะครับแล้วเราก็ อืม นะฮะอันเนี้ยอย่างละสามชุดแต่ชุดที่เป็นสีหนึ่งชุด สองอันเลยชุดที่เป็นสีถ่ายหนึ่งชุดนะ นะครับเอ๊ะลองถามคุณอะไรนุชิตยังไง ว่าวันจันทร์ว่างมาแต่เช้าได้ไหมมาคุยจะได้จบ เออนะครับจะได้จบเลยเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมไม่อยู่ไปไปต่างจังหวัด อืมนะครับนะครับ นะครับนะก็ใครมีคำถามก็ถามนะ นะอยากได้เบอร์โทรเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะครับโทรได้เลย อ่านะครับนะนะครับ อืมผมด่าคนอื่นให้เจ็บช้ำน้ำใจจากนั้นไปฆ่าตัวตาย ผมผิดไหมครับ การกระทำอะไรที่มันผิดแล้วก็ อืม มันผิดสำเร็จแล้วก็มีความผิดนะฮะ ส่วนฆ่าตัวตายแล้วก็ทำให้โทษระงับไปด้วยความตาย การเมืองเรื่องผลประโยชน์ผมว่าไม่เสมอไปกรอบคำว่าการเมืองผมยังจำกัดความยังไม่ได้เลย ก็ เอาที่สบายใจครับ ทานข้าวยังครับอาจารย์คุณกัญญาพักยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องซื้อมาแล้วครับ อ่าลูกน้องซื้อมาแล้วครับขอบพระคุณครับ อืมนะครับ อืมนะครับ นะถาม ปัญหาคดีหรือข้อกฎหมายอืมนะครับนะก็ถามมาได้เต็มที่เลยนะครับ อืม นะครับ นะ ครับเชิญนะครับอืม คุณสมเกียรติผมเป็นแฟนคลับอาจารย์ตลอด เวลาอาจารย์สู้ๆนะครับอย่าไปลดตัวแลกกับมันสังคมเชื่อง่ายเสพข่าวแบบไม่ใช้ปัญญาขอบพระคุณมากครับ นะครับนะ ยังติดตามเหมือนเดิมน้องนุช <coughs> โอนเงินผิดบัญชีแล้วปลายทางไม่โอนคืนปลายทางมีความผิดนะครับมีความผิดฐานยักยอกครับ นะครับมีโทษจำคุกหนึ่งปีหกเดือนครับ อืมนะครับ อ่า นะครับใครมีอะไรก็ถามนะครับ ได้รับความเดือดร้อนนะไม่ว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรืออะไรต่างๆนะ ก็สามารถที่จะนะครับอืม <coughs> แจ้งมาได้ยินดีนะครับอืมวันนี้อาจารย์ช่วยสอนอาญาหน่อยครับ คือกฎหมายอาญาเนี่ยนะจะมีความผิดนะครับก็ต่อเมื่อกฎหมายบัญญัติไว้ว่าการกระทำเช่นนั้นมีความผิดและกำหนดโทษไว้ยกตัวอย่างเช่นฆ่าคนตายกฎหมายบอกว่า ถ้าบุคคลใดฆ่าผู้อื่นนะครับจนถึงแก่ความตายก็จะมีโทษสูงสุดประหารชีวิตเพราะฉะนั้น ถ้าการกระทำใดกฎหมายไม่ได้บัญญัติโทษไว้ก็ไม่มีความผิด นะครับนะเช่น นะทุกวันนี้กำลังโต้เถียงกันเกี่ยวเรื่องพระเสพเมถุน พระไปนอนกับผู้หญิงพระกินเหล้า นะอย่างเงี้ยไม่มีความผิด นะครับอาจจะผิดพระธรรมวินัยแต่ไม่ผิดกฎหมายอาญาก็ทำให้พระ นะครับบางรูปนอกรีตนะนอนกับผู้หญิงเสพเมถุน นะครับกินเหล้าเมายากินหมูกระทะ แบบนี้ไม่มีความผิดทางอาญาท่านถามมาเราก็ตอบ คือการที่จะมีความผิดทางอาญาก็ต้องมีกฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่ากฎหมายอาญาต้องมีกำหนดโทษ นะครับอืมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ นะครับ ท่านรองนายกกำลังพิจารณาว่า นะจะกำจะแก้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพรบสงฆ์ พระเสพเมถุนนอนกับผู้หญิงอาจจะต้องติดคุก นะนะครับเนี่ยอนาคตนะครับแนวโน้มจะเป็นงั้น รถหลุดจำนำผิดกฎหมายหรือไม่คุณไอรักษ์ถามนะครับ รถหลุดจำนำผิดกฎหมายหรือไม่รถหลุดจำนำก็ต้องดูว่า นะครับ เขาเอารถมาจำนำนั้นรถของตัวเองหรือไฟแนนซ์ ถ้าเอารถไฟแนนซ์มาจำนำใครซื้อต่อก็รับของโจรนะครับนะครับอืมนะครับอืม นะครับ นะ ขอให้อาจารย์สู้สู้เท้าไก่เดชอุดม อ่านะครับอืมนะครับอ่า นะครับ อืมนะครับ อ่าก็ถามมาได้นะครับเบอร์โทรก็มีนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับนะครับยินดีครับ อืมนะครับ เชิญนะครับอืม อ่านะฮะ ครับอืม ทำรับเหมาเจอลูกค้าสั่งแก้งานจนทำต่อไปไม่ไหวมีกฎหมายมาตราใดดูแลผู้รับเหมาบ้างไหม นะคุณพัสนัน นะครับนี่ผมกำลังทำคดีผู้รับเหมานี่จะฟ้องค่าจ้างสี่สิบเอ็ดล้านเนี่ย กำลังเอาไปถ่ายเอกสารอยู่เนี่ยคือการเป็นผู้รับเหมาเนี่ย นะผมในฐานะเป็นที่ปรึกษาบริษัทรับเหมาก็อยากจะให้คำแนะนำนะครับว่าคุณควรจะซอยงวดให้มันถี่ๆ เช่นค่าจ้างมีสามงวดคุณก็จะซอยเป็นสิบงวดความเสียหายมันจะได้น้อยลง แล้วก็ในแต่ละงวดเนี่ยมันต้องคุ้มทุน แล้วก็ต้องรับเงินก่อนนะครับสำคัญเลยและถ้าเกิดสมมุติว่ามีการสั่งแก้งานเนี่ยถ้าคุณดูแล้วท่าทางมันจะมีปัญหาก็ นะครับเราก็ไม่ต้อง ไปทำงานต่ออันนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้พี่น้องมันจะเอามาแล้วมาสายแล้ว สวัสดีครับ ครับนะฮะ นะฮะครับใครมีอะไรก็โทรศัพท์เข้ามาได้นะครับนะก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ นะครับก็เชิญเชิญนะฮะได้เลยนะครับ อืมนะครับ คดีลุงพลไม่ตัดสินทันทีรอนานเกินนะครับ นะฮะก็หมายความว่าเขาอยู่ระหว่างการสืบพยานนะครับคดีลุงพลนะ โดนฟ้องเกี่ยวกับเงินกู้ธนาคารจะโดนยึดทรัพย์ไหม ก็ ถ้าเราเป็นหนี้แล้วไม่ใช้ก็ นะครับเขาก็จะมามายึดทรัพย์เราอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะนะครับถ้าเป็นหนี้แล้วไม่ใช้ก็ต้องโดนยึดทรัพย์ นะครับถ้าไม่อยากโดนยึดทรัพย์ก็ต้องใช้วิธีการเจรจา เจรจาเองได้ก็ทำแต่แต่ถ้าเจรจาไม่ได้ ก็จ้างทนายมาเจรจานะครับ นะฮะนะครับจ้างได้นะครับจ้างทนายความรับมอบอำนาจไปเจรจากับแบงค์ นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ นะครับช่วยกันแชร์นะครับอืมนะครับ อืมนะครับ อืม อืมนะครับ เชิญนะครับอ่า นะฮะ อืม อืมเชิญนะครับ อืม นะครับนะใครสงสัยอะไรก็มีอะไรก็โทรมาได้นะครับอ่าเชิญนะครับ นะฮะรายการกยศหากไม่จ่ายคืนมีความผิดอะไรบ้าง อ่านะครับนะหนี้กยศมันก็เหมือนกับหนี้ทางแพ่งทั่วไปเงินกู้ยืมทั่วๆไปถ้าท่านไม่จ่ายกยศกยศเขาก็จะมีวิธีการเขาจะไม่ฟ้องคดีสมัยก่อนฟ้องคดีเดี๋ยวนี้กฎหมายแก้เขาสามารถ อายัดเงินเดือนนะครับยึดทรัพย์สินของท่านได้เลยมีกฎหมายพิเศษ นะครับนะเชิญนะครับ นะนะฮะเชิญนะครับทุกท่านนะครับ อืม คุณทศกรเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับอ่าขอบพระคุณมากครับ อืมนะครับ อืมนะครับเชิญนะครับถามปัญหาข้อกฎหมาย อืม คดีลุงหมายเป็นยังไงบ้างครับไม่เงียบครับอ่าคดีลุงหมายนะครับช่วยอยู่นะครับรอผลการสอบวินัยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่เพราะนั้นไม่มีปัญหาอะไร นะครับ อาจารย์ให้ความรู้ดีครับคุณนเรศขอบคุณมากครับ นะนะฮะ อืมคดีลุงพลเป็นอย่างไรบ้างหลักฐานอ่อนหรือไม่นะ ยังไม่สามารถสรุปได้ นะครับเพราะว่าต้องรอสืบพยานโจทก์จำเลยก่อน นะครับนะนะฮะอืม คุณสนธิยาขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้นะครับขอบพระคุณมากนะครับทุกท่าน นะครับใครที่สนใจข้อกฎหมายก็เข้ามา อืม ผู้พิการทางสายตาถามว่าอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย ผมแต่งเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงแล้วก็นำขึ้น YouTube โดยที่ไม่ได้สังกัด ทำได้ไหมทำได้ครับถ้าไม่ละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่นนะทำได้เลยนะ ยักยอกทรัพย์กับลักทรัพย์ต่างกันอย่างไรนะนะครับ ยักยอกก็คือมีการส่งมอบทรัพย์ ให้กับผู้กระทำความผิดแล้วก็เบียดบังเอาไปลักทรัพย์เขามาขโมยเอาไปมาแย่งเอาไปต่างกันแค่นี้ครับง่ายๆครับ เออนะครับอืมนะครับ ขับรถชนคนตายโดยไม่ได้เจตนาทำไมถึงมีความผิดครับเพราะกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดง่ายๆก็อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับว่า คดีอาญาเนี่ยจะต้องรับผิดต่อเมื่อกฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิด นะครับนะถ้ากฎหมายเขาบัญญัติว่าประมาทเป็นความผิด นะ นะต้องรับโทษอันนี้ก็มีความผิดนะครับ ขอบพระคุณมากที่ นะครับ คุณทศกรอาจารย์ครับกรณีออกหมายเรียกไกล่เกลี่ยในศาลแต่ ใส่ชื่อสกุลของผู้ถูกกล่าวกล่าวโทษผิดมีผลต่อรูปคดีไหมไกล่เกลี่ยเบื้องต้นก่อนฟ้องไม่มีนะครับเราก็แจ้งให้เขาให้แก้ไขถ้าแค่นั้นเองครับ ไต่สวนมูลฟ้องกับชี้สองสถานคืออะไรอ่านะครับ คุณประพลถามมาไต่สวนมูลฟ้องเป็นเรื่องคดีอาญาเป็นไต่หามูลคดี ส่วนชี้สองสถานเป็นคดีแพ่งกำหนดหน้าที่นำสืบและประเด็นพิพาทนะครับนี่ใครเรียนกฎหมายนะ ผมยิงไก่ตายจะติดคุกไหมครับก็มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ครับ นะครับ โอนเงินให้เพื่อนไปซื้อของแต่เพื่อนไม่ซื้อ ไม่คืนเงินแจ้งความได้ไหมก็อ่าก็คือความผิดฐานยักยอกจำคุกสามปีแจ้งความได้ในท้องที่ที่ความผิดเกิดนะครับ เป็นหนี้รถตอนนี้เขาสืบทรัพย์อยู่ครับตอนนี้ไม่เจอถ้าเขาเจอ ต่อรองได้ไหม นะครับต่อรองได้ครับ นะครับหนี้บัตรเครดิตทุกประเภทมีอายุความกี่ปีคุณเต้ นะครับหนี้บัตรเครดิตมีอายุความสองปีนับแต่วันที่ เบี้ยวหนี้ครั้งสุดท้ายครับนะครับอืมอืม อืมนะครับ นะ ถามได้นะครับอะไรที่เป็นความรู้แล้วครับพี่น้องประชาชนอยากถามอะไรก็เชิญรายการเราให้ความรู้นะ อืม อืม นะครับนะ อืม อืม นะครับ เชิญนะครับ ตำรวจทางหลวงที่ชอบหาเงินตามถนน เอ่อไถเงินเอ่อถ้ามีจริงก็ต้องเก็บหลักฐานมานะถ่ายคงถ่ายคลิปมานะครับไม่ว่าตำรวจหรือข้าราชการส่วนไหนถ้าทุจริตคอร์รัปชันท่านมีคลิปมีหลักฐานส่งมาเดี๋ยวผมส่งให้สื่อมวลชนนะครับดำเนินคดีตามกฎหมาย อืม นะครับอืม ชนคนตายไม่ อืมนะครับเดี๋ยวก่อนนะอืมนะ ขอบคุณครับนะหลายๆคนก็นะครับขอบพระคุณมากครับอืม นะครับนะ เชิญนะครับ คดีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อนาจารผู้หญิงไปถึงไหนแล้วครับ นะครับก็คดีตอนนี้ก็มีการมอบตัว ผมได้สอบถามจากแหล่งข่าวกำลังมอบตัวอยู่ นะครับก็มีทั้งหมดประมาณสิบห้าคดี มอบตัวไปแล้วประมาณสัก หกเจ็ด คดีประมาณนี้ ก็ฝ่ายผู้ต้องหาสู้คดีทุกคดีนะครับก็เป็นหน้าที่ของฝ่าย นะครับเป็นหน้าที่ของ ฝ่ายที่กล่าวหาต้องหาพยานมาสืบว่ามีการกระทำอนาจารแล้วก็มีการข่มขืนนะ นะครับอันนี้จากจังหวัดตรังนะครับจะมาตรังเมื่อไหร่อีกครับอาจารย์เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้ไปจังหวัดตรังอีกหลายรอบ อาจารย์ให้ความรู้เป็นกันเองขอบคุณมากครับอืมน่านะครับ หากเรามีการตั้งชมรมแล้วจะเปลี่ยนเป็นมูลนิธิทำได้ไหมทำได้ครับไปติดต่อที่ศาลากลางในแต่ละจังหวัดเลย ทำทำได้ครับ จากคุณชัยวัฒน์ถามมา อืมนะครับ นะฮะอืม นะครับอืม เพื่อนเพื่อนยืมรถไปขับได้เกิดรถชนกันแล้วคู่กรณีเรียกค่าเสียหายหนึ่งแสนบาทแต่เพื่อนหนี ผมเจ้าของรถต้องรับใช้หนี้แทนเปล่าครับ ยืมรถไปขับ และไปชนกัน นะถ้าคนที่ยืมประมาทก็ต้องถูกดำเนินคดีเราเป็นเจ้าของรถไม่มีความผิดนะครับไม่เกี่ยวครับคุณสมบัติไม่ต้องรับผิดอะไรนะ เพราะเราเราแค่เจ้าของรถ นะเขายืมไปไม่ใช่ตัวแทนเรามีคำพิพากษาฎีกาแล้วโทรมาถามได้เลยนะครับ นะหรือจะเข้ามาที่สำนักงานก็ได้อืม อืมนะครับ นะครับ นะ มีคนยืมรถไปแล้วไปชนคนอื่นไม่ใช่ตัวแทนนะศาลฎีกาเคยตัดสินแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ยืมไปไปชนก็ไม่เกี่ยวกับเรา นะไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราไม่ได้กระทำละเมิด คนนั้นไม่ใช่ตัวแทนแค่ยืมไป คุณรูทบอกขับรถโดยประมาททำให้บาดเจ็บสาหัสและรถเสียไปเลยเราต้องเรียกร้องจากใคร เราโดนขับรถโดยประมาท ถ้าเราเป็นฝ่าย ถ้าคนอื่นประมาทเราเสียหายเราก็เรียกเรียกร้องจากคนชนจากประกันจากนายจ้างเขา ธนาคารจะดูดเงินในบัญชีเงินฝากเราได้ไหม ถ้าโดนฟ้องถ้าเขาเจอเขาก็สามารถดูดเงินเราได้นะนะครับนะครับสวัสดีครับ ฮัลโหล นะครับ อืม อืมนะครับเชิญนะครับ อืม เด็กที่มาตีกันอะไรเนี่ยตามข่าวจะจัดการอย่างไร นะครับนะ ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของบ้านเมืองนะนะครับอืม อืม เอ่อ เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ผ่อนไม่หมด และตายไปสิบเจ็ดปีแล้วบริษัทส่งเอกสารมาเรียกเก็บเงินควรทำอย่างไร นะครับ อืม นะครับเราก็แจ้งเข้าไปที่ว่าเราไม่เกี่ยวข้องนะ นะว่าเขาตายไปแล้วแค่นั้นเอง เอ่อกติกฟ้อง เต้พระรามเจ็ดศาลยกฟ้องฟ้องกลับได้ไหมอ่านี่เป็นคำถามที่ดีนะ คือเต้จะฟ้องกติกได้ต่อเมื่อฟ้องเท็จ แต่ถ้าฟ้องไม่แต่ถ้าฟ้องกติกไม่เป็นเท็จแต่ไม่อ่านะก็ฟ้องกลับไม่ได้ถ้าเต้ฟ้องกลับไปทั้งๆที่กติกติกไม่ได้ฟ้องเท็จ เต้ก็จะโดนฟ้องเท็จเองเพราะนั้นคดีนี้ไม่สามารถบอกได้ว่า นะที่กติกฟ้องไปนะเป็นความเท็จหรือไม่ไม่มีใครตอบได้ นะครับไม่มีใครตอบได้นะต้องไปดูข้อเท็จจริงในคำฟ้องนะ นะนะครับถ้ากติกกลั่นแกล้งฟ้องเท็จเต้ก็ฟ้องกลับได้ แต่ถ้าเขาฟ้องไปตามปกติข้อเท็จจริงตามตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรเป็นเท็จไปฟ้องกลับเข้าไปก็กลายเป็นฟ้องเท็จก็โดนฟ้องกลับอีกเป็นคดีที่สามเคยมีคำพิพากษาฎีกาแล้ว นะครับถามมาก็ตอบไปนะฮะ อาจารย์คะนอกจากนายอำเภอผู้ว่าแล้วถ้าร้องจริยธรรมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ปปชปปทได้ได้ครับเป็นเจ้าพนักงานมันฟ้องได้หมดครับ คุณกีกี้สวัสดีพี่ทนายเดชาขอบคุณครับ อืมนะครับ นะ ก็อะไรที่มันสร้างสรรค์เราก็จะมีทีมงานคอยอ่านคอมเมนต์ให้ นะนะครับอืมนะครับ เราคืนรถให้ไฟแนนซ์ไปแล้วสิบปีแต่ทำไมเขาเพิ่งมาฟ้อง ฟ้องเรา นะครับ ก็ลองส่งสำนวนมาดูลองส่งสำนวนมาดูนะ อืมนะครับ นะส่งสำนวนมาดูนะ นะครับถ้าคืนรถไปนานเกินสิบปีแล้วเนี่ยมันขาดอายุความแล้วนะอายุความยาวสุดทางแพ่งเนี่ยอายุความแค่สิบปี แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ นะขอบคุณทุกท่านนะครับ นะสวัสดีครับอาจารย์อ่าขอบคุณครับ อืมนะฮะ นะฮะ เงินฌาปนกิจปีกว่าแล้วทำไม อ่าอะไรวะเนี่ย เรื่องเอ่อเอ่อทำไมช้าจังก็ต้องตามนะครับถ้าติดขัดอะไรก็บอกนะฮะให้ช่วยตามได้ เอ่อขับรถโดยประมาทได้รับบาดเจ็บสาหัสรถซ่อมไม่ได้เลยต้องคืนซาก รถก็ยังต้องผ่อนเราเรียกร้องอะไรได้บ้างก็ใครทำให้เราเสียหายก็เรียกร้องคนนั้นเขาเรียกว่าละเมิดนะครับ ผมปล่อยรถเครื่องให้โดนยึด <coughs> เขาขายทอดตลาดขาดทุนโทรมาเก็บผมอ่า โทรมาทวง จะทำไงดีครับก็ต้องเจรจาครับถ้าเจรจาไม่ได้ก็จ้างทนายไปเจรจานะโทรศัพท์มาสอบถามได้เลยครับนะเบอร์อยู่ที่หน้า Facebook YouTube นะครับ TikTok ก็มีนะฮะ นะครับอืมนะฮะอ่า นะ นะครับอืม นะครับ ก็ใครมีปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสินนะครับ เอ่อคดีของหนูคืนรถไปแล้วเขาขายทอดตลาด ต้องจ่ายค่าส่วนต่างไหมก็ต้องจ่ายนะครับแต่เจรจาได้ นะครับเจรจานะครับถ้าเจรจาไม่เป็นก็จ้างทนายไปเจรจานะครับนะเขามีวิธีการในการเจรจา นะครับอืม อืม ครับ อืม คุณอนุสรณ์ฟังไลฟ์สดทุกครั้งได้ความรู้เป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณมากครับ <coughs> คุณสมศักดิ์ถ้าถ้าคนไปเที่ยวน้ำตกกับเพื่อนแล้ว แล้วเอ่อเอ่อแล้วเผลอผลักเพื่อนตกตาย อืมอันนี้ถ้าถ้าไปผลักคนอื่นก็ตายก็มีความผิดฐานฆ่าคนตายนะ นะครับง่ายๆครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบ โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ
Kick.